สวัสดีทุกคนกันด้วยครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Moto FOGAS อีกเช่นเคยคลิปนี้เราอยู่ในแอป Funny Cash นั่นเองนะคลิปนี้เราจะมาถอนกันดีกว่าสำหรับใครที่สะสมเหรียญมาจนถึงตอนนี้แล้วนะครับเดี๋ยวมาดูว่าจะสามารถถอนเงินเข้า TrueMoney Wallet ได้หรือเปล่าสำหรับใครที่อยากเล่นเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้ใต้ล่างคลิปก่อนที่เพื่อนๆจะไปทำการเล่นดูคลิปนี้ก่อนละกันว่าคุ้มหรือเปล่าที่จะทำการเล่นนะสำหรับการถอนเงินเข้า TrueMoney Wallet หลังจากที่เราได้ทำการเล่นไปนะครับก็จะมีอยู่สองตัวที่สามารถถอนเงินเข้า TrueMoney Wallet ได้นะตัวแรกนะครับจะเป็นธนบัตรสีเขียวนะครับตอนนี้สะสมไปแล้วอยู่ที่สามร้อยเก้าสิบห้าบาทนะครับแล้วก็เป็นเหรียญทองนั่นเองนะครับตอนนี้ผมสะสมไปแล้วนะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบเก้าบาทนะครับสำหรับตรงนี้สำหรับใครที่จะทำการสะสมคะแนนขั้นต่ำที่จะสามารถถอนได้อยู่ที่ หนึ่งแสน คะแนนหรืออยู่ที่ประมาณสิบบาทนั่นเองการถอนนะครับจะเป็นการถอนขั้นต่ำอยู่ที่สิบบาทเดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับสำหรับการถอนครั้งแรกของผมยังไม่มีการถอนใดๆทั้งสิ้นนะครับสำหรับใครที่จะทำการเล่นเดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับว่ามีการเล่นยังไงบ้างนะครับสำหรับตรงนี้จะเป็นการเล่นเพื่อทำเงินนั่นเองเป็นตัวเกมที่โผล่ขึ้นมานะเราจะทำการสะสมสำหรับคะแนนของเรานั่นเองนี่สังเกตดูตรงนี้นะครับกดคลิกเล่นได้เลยนะเป็นตัวเกมที่แยกออกจากเมื่อกี้นะทุกคน สังเกตดูสองตัวนี้จะไม่เหมือนกันนะ Funny Cash นะฮะที่เป็นพื้นหลังสีส้มนะตรงนี้นะครับจะเป็นแอปกระเป๋าส่วนสีเขียวตรงนี้จะเป็นตัวเกมที่เราเอาไว้เล่นนั่นเองนะอ่ะเดี๋ยวมาลองเล่นกันดีกว่านะ จะผ่านไหม ผมว่าผมต้องผ่านแน่นอนทุกคน นี่เห็นไหมถือว่าเล่นค่อนข้างที่จะง่ายนะ ได้ไหมทุกคน อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปลดล็อกตรงนี้ออกก่อนนะ เอาแล้วทุกคน นี่นะครับก็ทำการปลดทิ้งไปได้เลยนะครับ มีตรงไหนบ้าง อ๋ออ่ะตัวนี้ละกันได้ไหมได้ไหมทุกคน โอ้โหนิดเดียวเองโอ้โห ไม่ได้นะอ่ะไม่ได้นะทุกคนก็ถือว่าไม่สำเร็จนั่นเองนะทุกคนเอาใหม่เอาใหม่อีกหนึ่งครั้งนะครับก่อนที่เราจะไปทำการถอนกันก็สามารถปลดแบบนี้ได้เลยนะ ฟืบเหมือนเดิม เหมือนเดิมไม่มีรูอ่ะทุกคน ถ้าตัวนี้ล่ะหรือหรือจะเหมือนกันไหมไม่น่าเหมือนกันนะทุกคนจะเหมือนกันไหม เอ่อมาใส่ตรงนี้แล้วกันมามาลองดู มีรูไหมเฮ้ยนิดเดียวเอง นิดเดียวจะให้ไหม ไม่ให้นะทุกคน ไม่ให้อ่ะอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง ด่านที่ยี่สิบห้าของเรานี่ยังไม่ผ่านเลยนะ ฟ้าบ เอาไงล่ะรอบนี้ต้องรอดเลยอะต้องได้แล้วแหละนะ มา มารอดูทุกคน จะได้ไหม ต้องเอาตัวนี้นี่เอียงมาทางนี้สักหนึ่งข้างให้ได้นะ ได้ไหม ไม่น่าเอียงได้นะครับ เฮ้ย ได้อยู่ทุกคนนี่ถ้าเอียงแบบนี้ได้อยู่นะถ้าเอียงแบบนี้อ้าว เกมละ <laughs> เกมแล้วอ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันลองไปเล่นดูได้นะก็เป็นการสะสมคะแนนไปเรื่อยๆเดี๋ยวมาดูการถอนของเรากันดีกว่านะครับก็จะมีทั้งการเชิญเพื่อนนะบอกไว้ก่อนนะเกมนี้นะครับมีระบบเชิญเพื่อนด้วยนะครับนี่มีระบบเชิญเพื่อนด้วยนะสังเกตดูตรงนี้นะครับถ้าใครเชิญเพื่อนนะจะได้เยอะมากๆเลยนะสังเกตดูหากเพื่อนของคุณผ่านระดับที่ห้าคุณจะได้อยู่ที่ สองพันห้าร้อย คะแนนนะตัวที่สองใช้คะแนนอยู่ที่ประมาณให้เพื่อนของคุณเล่นถึงระดับที่สิบห้านะก็ได้อยู่ที่ประมาณ ห้าพัน คะแนนนะเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆจนถึงระดับที่สี่ของเราก็สะสมไปเรื่อยๆนั่นเองเดี๋ยวมาดูการสำหรับการถอนการหาคะแนนมีทั้งสายฟรีและเชิญเพื่อนระบบเกมนี้โผล่ขึ้นมาแบบนี้นั่นเองนะครับเดี๋ยวมาดูกันสำหรับการถอนของเราตอนนี้เรามีคะแนนอยู่ที่ หนึ่งล้านกว่าเหรียญนะทุกคนหนึ่งล้านกว่าเหรียญเดี๋ยวมาดูสำหรับการถอนของเราว่าจะสามารถถอนเงินเข้า TrueMoney Wallet ได้ไหมทำการกดถอนเงินทั้งหมดกดคลิกไปได้เลยนะครับสังเกตดูนะก็ทำการกดทำการใส่เบอร์ TrueMoney Wallet เข้าไปนะครับนี่ใส่เบอร์ TrueMoney Wallet เข้าไปได้เลยนะตรวจสอบดูดีๆนะครับว่าเบอร์ TrueMoney Wallet ของเพื่อนๆนะถูกต้องหรือเปล่านะหลังจากนั้นทำการกดคลิกถอนได้เลยอ่านี่ตอนนี้นะครับก็ได้รับมาเป็นที่เรียบร้อยยินดีด้วยคุณได้รับอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบเก้าบาท สามสิบหกสตางค์นะน่าจะประมาณสามสิบหกสตางค์กดยินดีรับนะตอนนี้นะครับก็ได้ทำการถอนไปเป็นที่เรียบร้อยอยู่ระหว่างดำเนินการนะอยู่ระหว่างดำเนินการนะครับมารอลุ้นกันดีกว่านะในคลิปหน้าเดี๋ยวมาอัปเดตให้นะว่าจะสามารถถอนเงินเข้า TrueMoney Wallet ได้ไหมนะเกมนี้นะครับเป็นเกมฟรีบอกไว้เลยนะมีทั้งเชิญเพื่อนและสายฟรีนะครับสำหรับใครที่จะทำการเล่นก็ต้องลองพิจารณาดูดีๆแล้วกันว่ามันคุ้มสำหรับการเล่นของเราอยู่ไหมนะ มาเราจะผ่านด่านนี้ให้ได้เลยนะทุกคน ฟ้าบนี้ ได้ไหมต้องได้สิ อ่าได้อยู่นะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะเอาตรงนี้ได้ไหมทุกคน ไม่น่าได้อ่ะ เออลองปลดล็อกตรงนี้สิ อ้าวเกมอีกแล้วทุกคน จะได้ไหมไม่ได้นะเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ติดอยู่ตรงนี้อ่ะเดี๋ยวลองลองเปลี่ยนทางลองดูนะ ต้องค่อยๆสับลองดูนะครับ สับเปลี่ยนสกรูนะ บางครั้งมันก็ไม่เหมือนกันนะทุกคน ได้ไหม อ่าได้อยู่นะครับ นี่ตัวนี้ทิ้งได้เลยอ่ะได้เป็นไปที่เรียบร้อย ง่ายแล้วทุกคนรอบนี้ ฟ้าบมาดิมาดิ เอาอีกแล้วทุกคน มาที่เดิมอีกแล้ว เอาไงอะ ได้ไหมไม่น่าได้นะ อ๋อ เอาตรงนี้มาตรงนี้แล้วกันเหมือนเดิม โอ้โหเหมือนเดิมอะ ต้องทำไงอ่ะเมื่อกี้เราก็เอาออกไปเป็นที่เรียบร้อยก็มีประมาณนี้นะลองไปเล่นดูได้ลองไปเล่นดูได้ก็ลองพิจารณาดูดีๆแล้วกันบางครั้งมันอาจจะได้ ได้นะบางครั้งอาจก็จะไม่ได้นะขึ้นอยู่กับการเล่นของเพื่อนๆนะส่วนหลักๆแล้วก็ได้จากการดูวิดีโอนั่นเองนะครับสำหรับการเล่นเกมปกติตรงนี้นะครับเราก็ต้องรอติดตามและการสำหรับการถอนของธนบัตรสีเขียวนะครับตอนนี้ก็ต้องรอติดตามและกันผมจะต้องทำการสะสมให้ครบอยู่ที่ห้าร้อยบาทนะครับเดี๋ยวมารอดูด้วยกันนะว่าจะสามารถถอนเงินเข้า TubeBuddy Wallet ได้ไหมสำหรับ Funny Cash รอติดตามการอัปเดตจากช่อง Moto FOGAS นะฮะว่าจะสามารถถอนเงินเข้า TubeBuddy Wallet ได้ไหมรอติดตามและกันเจอกันคลิปหน้า อี พี นี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ